สวัสดีครับ มาพบกันในช่วงเย็นนะครับ จะมาทดสอบระบบไฟนะครับ ความสว่างของระบบไฟให้ดูนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นอีแตนบิวมือสองนะครับ สีเขียวเหี่ยวซับนะครับ คันนี้สภาพพร้อมใช้นะครับ จะมาทดสอบระบบไฟให้ลูกค้าดูนะครับ กลางคืนนะครับ ช่วงเย็นๆหน่อยนะครับ สำหรับอีแตนคันนี้ครับ รายละเอียดก็เป็นเครื่องยันมาเจ้าพลังนะครับ TF 105L 10 แรงครึ่งนะครับ เป็นระบบสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ สตาร์ทด้วยกุญแจ ระบบไฟมีนะครับ เป็นระบบเบรกน้ำมันนะครับ ระบบเกียร์เป็น 4 เกียร์เดินหน้า 5 เกียร์ถอยหลังนะครับ ความยาวของกระบะนะครับ อยู่ที่2เมตร89นะครับ ความกว้างอยู่ที่เมตร56นะครับ ความกว้างของกระบะนะครับ คันนี้จะมีไฟให้นะครับ เป็นระบบด้วยสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ มีบังฝุ่นบานใหญ่แถมให้ แล้วก็ไฟท้ายหนึ่งคู่นะครับ ไฟหน้านะครับ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับ อันนี้จัดว่าสวยคันหนึ่งนะครับ นะครับ สภาพโดยรวมนะครับ อันนี้นะครับสำหรับยางหลังเป็นยางใหม่เลยนะครับ ยางหลังนี่เป็นยางใหม่เลยครับ สภาพยางโดยรวมก็อยู่ที่ 70% นะครับ เพราะว่าโดยรวมนะครับเนาะครับ เป็นระบบแหนบชั้นเดียวนะครับ กระทัดรัดนะครับ ลากฟางลากหญ้าลากอ้อยก็ดีนะครับ พืชผลการเกษตรครับ สภาพนะครับ มาช่วงคืนค่ำๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวตอนกลางวันเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบครับ ตอนนี้จะมาให้ดูระบบไฟก่อนนะครับ นะครับ ทดสอบระบบไฟให้ลูกค้าดูนะครับ ไฟหรี่นะครับ วันนี้จะแจ้งให้ลูกค้าได้ทราบว่ามีไฟหรี่ ไฟเบรก ไฟหน้านะครับ ไฟหรี่นะครับ หรี่หน้าก่อน อันนี้ไฟหรี่ข้างหลังนะครับ ความสว่างกลางคืนครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ ความสว่างของกลางคืนครับ ไปไร่ไปนาไปทุ่งไปสวนนะครับ กลับมาค่ำๆกลางคืนนะครับ มีไฟนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไฟหน้าครับ 4 ดวงครับ ติดหมดนะครับ นี่ครับ ช่วงกลางคืนครับ ก็จะประมาณนี้ ช่วงค่ำๆนะครับ ตอนค่ำๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีไฟเบรกนะครับ นี่ครับ ไฟเบรก เหยียบเบรกนะครับ ปล่อย เหยียบ ปล่อย ให้ดูที่พื้นนะครับ เหยียบ ปล่อย เหยียบ ปล่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ สำหรับอีแตนบิ้วมือสองนะครับ เป็นระบบสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ คันนี้จัดว่าสวยคันหนึ่งเลยนะครับ ในราคาย่อมเยานะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องสามารถจับจองเป็นเจ้าของซื้อหาไว้ใช้กันได้นะครับ ระบบเกียร์นิ่มๆนะครับ มีเบรกมือให้ด้วยนะครับคันนี้นะครับ เบรกมือ เบรกมือขึ้นข้างบนนะครับ แต่ว่าสวยคันหนึ่งนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ